ค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่ 5 แล้วนะคะ
เอามา เอาลงมาเลย เอาลง เข้ามา มาใส่บาตร มาใส่บาตรเลย
ลงได้เสียงเพลงเด้อ
เอาอ้วนเนี่ย
เสียงเพลงเลยบ่ ปิดเพลงด้วย ปิดเพลงด้วย
เราก็จะขนข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับลุงนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับผม โอ้ เบิร์ดจะบอกข่าวสารมาให้เท่านั้นน่ะ ผมยังอยู่เนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ ผมเอามาให้อีกได้นี่ ครับ
เจ้าถามมา ก็จะมาถามหลายคนอยู่
ถามมาทางไหนครับ
แม่นบอกว่าเขาเสียที่ไหนบอก
ครับ
ครับ เขาสิเฮ็ดที่ไหนมา
ครับ ครับ น้ำ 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 เอาน้ำมาให้
กับลุงนี่อีก
มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสาร เออ แล้วก็น้ำเด้อ
น้ำเด้อ น้ำเด้อ
เห็นอยู่มาล่ะ เห็นอยู่
อวยพรอะไรนึง
เอา
สาธุนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อายุมั่นยืน ยืน สาธุ ปันกับให้ร่ำให้รวย ไปทางใดก็สาธุ ให้ปลอดภัยปลอดภัย
ครับผม
ดีใจเนาะมื้อนี้ นะฮะ ครับ ว่าหันก็ดีใจเนาะ
ว่าสิไปไสมึงยานี่
ว่าจะไปขายเต่า ว่าไปขายเต่าเอาเงินไปซื้อ พอได้เงินซื้อคนสวย
อ๋อ ขายเต่า
ขายเต่า อันเต่าน่ะจักบาท
5 บาท มื้อนี้ 10 บาทมื้อนี้
20 บาท
เอาเงินมาหน่อย เอามา เดี๋ยวผมซื้อ เดี๋ยวผมซื้อไปปล่อย เต่าขาย 20 บาทบ่ เอา
เอามาแต่สาปลากับสามี
โอ้ เอา 20 บาทเนาะ เอามา 5 บาท
คือกล้องอยู่
เอาไปปล่อยเขา ครับ
ถ้ามาเมื่อวานนี้ ไอ้วันหวยออกนี่ โอ้โห
เนาะ
เอา
เอา 20 บาท
เออ เอา เดี๋ยวไปปล่อย
ปล่อย
มันกลับไปได้ ไปจับดีได้ ไปตะดีๆ นะ
ครับผม นี่เต่า
คือมันคือเต่าจริงๆ อะนะ
เต่าก็เต่า
ในน้ำค่ะ
โอ้ เต่าน้ำ
ปลากันสาปลา มันก็เลยขึ้นมากับน้ำ
ก็เลยว่าจะเอาเต่านี้ไปขายเพื่อจะแลกกับผงชูรสเนาะ
ใช่
เออ เอา เอา เอา
นี่
เอาเป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆ นะครับผม
ครับผม สู้ๆ นะครับเด้อ ครับ
พอได้กินเนาะ หาปูหาปลากินเนาะ เออ เอา
ไป
นะ เป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ๆ เด้อครับผม
ทางเนาะ
ครับ เอาไปเก็บไว้ดีๆ เด้อล่ะ
ต่อไปนะครับ FC
เต่าเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ
เต่า